สวัสดีครับผมเซฟ Safe Tape นะครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการคนอวดเทปนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับการจากไปของ คุณพ่อไวพจน์ เพชรสุพรรณนะครับที่มีข่าวเมื่อไม่นานมานี้นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นครับกับคุณอา ศรเพชร ศรสุพรรณนะครับที่เพิ่งเสียชีวิตไปเหมือนกันในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันเลยนะครับผม วันนี้ก็อยากจะมารีวิวเทปนะครับผมที่เกี่ยวข้องกับท่านทั้งสองนะครับ ก็เป็นเทปที่ตัวผมเนี่ยได้เก็บสะสมไว้นะครับเป็น เก็บพร้อมๆกับคอลเลกชันคาราบาวนะครับเพราะว่าคอลเลกชันนี้ จะเป็นคอลเลกชันที่ ร้องเพลงของคาราบาวนะครับก็คือนำเพลงของ คาราบาวเนี่ยมาร้องในสไตล์ของตัวเองนะครับผม แล้วก็เทปคอลเลกชันนี้นะครับก็จะชื่อ คอลเลกชันว่า มันยกนิ้วนะครับเทปชุดนี้นะครับก็จะมีหลักๆก็คือ3คอลเลกชันนะครับก็เรียงตามนี้เลยครับผมเป็นเบอร์1เบอร์2แล้วก็เบอร์3นะครับ เป็นคุณพ่อไวพจน์คุณอาศรเพชรแล้วก็เป็นของ RL นะครับ ซึ่งตอนนี้ทั้ง3ท่านเนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงไปหมดแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเทปที่น่าสะสมอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นการนำเพลงของคาราบาวนี่แหละมาร้องในสไตล์ของทั้ง3ท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดู track list กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวพูดถึงอัลบั้มนี้ก่อนละกันอัลบั้มนี้เนี่ยก็จะเป็นรวมเพลงนะครับผมก็คือรวมจาก3อัลบั้มนี้มาคัดเพลงที่ เด่นๆมารวมไว้ในอัลบั้มนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยๆพูดถึงไปที ละม้วนเลยนะครับผม คอลเลกชัน3ม้วนนี้นะครับผมบวก1ก็เป็น4เนาะแล้วก็ จะมีแตกต่างรายละเอียดแตกต่างเนี่ยกันไม่เยอะครับผม นิดหน่อยอย่าง2ม้วนนี้นะครับผมที่แตกต่างกับม้วนที่3ของ RL เนี่ย ก็จะเป็นทางด้านของนักดนตรีนะครับที่ ทำดนตรีแล้วก็โปรดิวเซอร์ดูแลการผลิตต่างๆเกี่ยวกับด้านดนตรีนะครับก็จะต่างกัน 1 กับ2เนี่ยจะใช้ทีมเดียวกันนะครับแต่ว่า ชุดที่3เนี่ยจะของ ยอดรักเนี่ยก็จะเป็น นักดนตรีอีกทีมหนึ่งนะครับผมก็จะต่างกันตรงนี้นะครับผม2ท่านนี้ก็เป็น สุพรรณทั้งคู่นะครับผมทั้งไวพจน์ เพชรสุพรรณและศรเพชร ศรสุพรรณนะครับก็ มาร้องเพลงเรื่องราวของวงดนตรีหัวควายที่มีพี่แอดเป็นคนสุพรรณด้วยก็น่าจะถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีนะครับผมและเพลงในอัลบั้มนี้เนี่ย ก็ถือว่าดีมากๆเลยถ้าเกิดว่ายังไม่เคยลองฟังเนี่ยผมแนะนำเลยว่าให้ไปฟังดูนะครับผมเป็นการอัดใหม่ดนตรีเนี่ยดีมากแล้วก็เสียงร้องเนี่ยก็คือ perfect มากเลยครับ จากการฟังเนี่ยชอบทุกเพลงเดี๋ยวเรามาดู track list กันนะครับผมของ คุณพ่อไวพจน์นะครับ หน้าแรกนะครับก็จะเป็น Welcome to Thailand แล้วก็เพลงสาอุดรหำเทียม หนุ่มละมูลบาปบริสุทธิ์เทวดาถ้าจะแย่คนนิรนามผู้เฒ่าเดือนเพ็ญแล้วก็ดอกจานนะครับผม เรียกได้ว่ามันทำมันดีมากนะครับผม ดนตรีไม่ว่าจะเป็น part ดนตรีหรือว่า part อะไรอย่างเงี้ย ลงตัวมาก เรามาดูหน้าปกกันนะผม ของผมก็จะเก่าๆหน่อยนะครับ หน้าปกเนี่ยก็เหมือนกัน format เนี่ยเหมือนกันทั้ง 3ม้วนเลยนะครับประมาณนี้ข้างหลังเป็นเนื้อเพลงแล้วก็ข้างหน้าเป็นเครดิตนักดนตรีเนาะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเปิดเครดิตนักดนตรีดูของปกที่สวยๆดีกว่านะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็สังกัดกระบือแอนโคนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเครดิตนักดนตรีกันหน่อยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวดู tracklist ของคุณอาศรเพชรก่อนนะครับผมเป็น ก็มีเพลง วณิพกนะครับผมแล้วก็มีสุรชัยสามช่า Made in Thailand ทะเลใจกัญชาบัวลอย นางงามตู้กระจกหนุ่มสุพรรณลุงขี้เมาแล้วก็เพลงร้อยนะครับ ออกแบบปกได้สวยงามมากมีรูปเขาควายตรงนี้นะครับแล้วก็มีรูปของนักร้อง แล้วก็มีบอกว่าร้องเพลงคาราบาวนะครับเดี๋ยวเราไปดูเครดิตกัน เครดิตนักดนตรีในชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นเครดิตชุดเดียวกับของ คุณพ่อไวพจน์นะครับ โปรดิวเซอร์นะครับผมเรืองยศพิมพ์ทองนะครับและนักดนตรีก็ตามนี้เลยครับแล้วก็จะมีคนที่เรารู้จักก็อาจจะเป็น พี่หนุ่มมิเตอร์นะครับผม นักดนตรีก็ประมาณนี้ครับผม เรียกได้ว่านักดนตรีเนี่ย1กับ2เนี่ยชุด1กับชุด2เนี่ยเหมือนกันนะครับ รอบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมก็ ฟังได้เพลินๆเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเครดิตนักดนตรี ชุดของRL ยอดรักกันนะครับผม เดี๋ยวดู tracklist กันก่อนดีกว่านะครับผม tracklist ของ RL เนี่ยก็จะร้องเพลง ราชาเงินผ่อนนะครับผมรักทรหดสัญญาหน้าฝนคนเก็บฟืนรักคุณเท่าฟ้าคนจนผู้ยิ่งใหญ่คนคาราบาวกลิ่นรวงทองแม่สายสวรรค์บ้านนา อัลบั้มนี้นะครับก็จะมีพิเศษกว่าอัลบั้มอื่นหน่อยก็คือจะมีเพลงคนคาราบาวเนี่ยนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยคือเพลงนี้เนี่ยประพันธ์โดยอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะครับผมไม่ใช่เพลงของคาราบาว แล้วก็เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาเพื่ออัลบั้มนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ลองไปฟังกันดูนะครับใน YouTube ก็ลอง search ดูได้นะครับก็ ไม่ได้หาฟังยากแล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมหน้าปก เข้าคอลเลกชันครบเซตสวยงามนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงเครดิตนักดนตรีตรงนี้นิดนึง อย่างที่บอกนะครับว่าโปรดิวเซอร์เนี่ยจะเปลี่ยนอย่าง2อัลบั้มนี้จะใช้ของ คุณเรืองยศพิมพ์ทองนะครับแล้วก็ ส่วนอัลบั้มของ RL เนี่ยจะใช้โปรดิวเซอร์เป็นอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีนะครับผมแล้วก็ co-producer ก็คือประยงชื่นเย็นก็ระดับปรมาจารย์ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ มีอาจารย์นวรัตน์อย่างที่ผมบอกเนี่ยประพันธ์เพลงคนคาราบาว แล้วก็แอคคอร์เดียนเนี่ยครูชาญชัยบัวบางสอนโอ้เรียกได้ว่าเครดิตนักดนตรีเนี่ยก็ ตำนานทั้งนั้นนะครับผมอยากให้ได้ไปฟังกันเลยจริงๆ ก็ถ้าไม่มีอะไรว่างๆก็ลองเปิดฟังดูได้เลยนะครับ จะเห็นว่ามีแต่ นักดนตรีดีๆนะครับผมวงบางกอกซิมโฟนีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ถือว่าเป็นอัลบั้มที่น่าฟังแล้วก็น่าสะสมนะครับ ผมก็เป็นแฟนเพลงวงคาราบาวเนาะก็เลยได้สะสมคอลเลกชันนี้ด้วยนะครับผม ตัวม้วนเนี่ยก็จะเป็น ม้วนก็ประมาณนี้นะครับผม วันนี้กล้องไม่ค่อยโฟกัส นี่นะครับ ตำนานร้องเพลงตำนานเนาะก็ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงแล้วนะครับ3คอลเลกชันนี้นะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยตัวนี้เป็นตัวรวมของทั้ง3ศิลปินนะครับแล้วก็จะคัดแต่เพลงเด่นๆมา ปกเนี่ยก็จะยึดแบบคล้ายๆเดิมเลยนะครับ หน้าปกก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นนักดนตรีเนี่ยตรงเครดิตนักดนตรีเนี่ยก็จะรวมเครดิตของทั้ง2อัลบั้มเข้าไว้ด้วยกันนะครับ นี่ ก็มี บันทึกเสียง มีชื่อ Center Stage ด้วยนะฮะ อัลบั้มนี้เนี่ยก็คือ เป็นเพลงรวมเนาะ ก็ราคาล่าสุดเนี่ยเห็นแอดเจบอกว่าตัวอัลบั้มนี้น่าจะไปที่900บวกบวกแล้วนะครับเฉพาะม้วนนี้ม้วนเดียวนะครับแล้วก็ อย่างสมมุติเทปของ3ม้วนนี้ในคอลเลกชันนี้ก็ น่าจะ 400-500 up กันหมดแล้วนะผมว่านะอันนี้คือไม่ได้เข้าไปดูราคานานแล้วนะครับอันนี้คือราคาที่ผมแบบได้มาก็ประมาณนี้ เรียกได้ว่าเป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งที่น่าสะสมมากนะครับ Track list ของตัวอัลบั้มรวมเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าอัลบั้มมันยก3นิ้วนะครับชื่อมันยก3นิ้วถ้าเป็นในคอลเลกชันจะบอกว่ามันยกนิ้วนะแล้วก็แบบอันนี้ไง3คนก็เลยกลายเป็นอัลบั้มนี้ก็คือมันยก3นิ้วเลย จะเห็นว่าหน้าแรกเนี่ยนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด7เพลงนะครับ นะ7ไหมเดี๋ยวขอนับ1 2 3 4 5 6 8เพลงนะผมโทษทีหน้าแรกเนี่ย8เพลงแล้วก็หน้าที่2เนี่ยจะเป็น7เพลง1 2 3 4 5 6 7ก็ เรียกได้ว่ารวมเพลงนะครับก็จะมีเพลงเยอะหน่อยส่วนอัลบั้มปกติเนี่ยมันยกนิ้วเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นหน้าละ5เพลงนะครับหน้าละ5เพลงทั้งหมดเลย นี่ขอโทษด้วยครับเสียงดัง5เพลง จาก 15 เพลงไม่ใช่สิจาก 30 เพลงเนาะ ใน 3 อัลบั้มก็รวมเหลือแค่ 15 เพลง ใน อัลบั้มยก 3 นิ้วนะครับผมมันยก 3 นิ้ว ก็ ลองไปฟังดูนะครับใน YouTube หรือในอะไรก็ได้ก็ มาเหมือนกับว่ามาประชาสัมพันธ์บอกว่าเนี่ย มีเพลงแบบนี้ด้วยที่เกิดขึ้นนะครับผมก็คือเพลง ที่มีนักร้องลูกทุ่งมาร้องเพลงคาราบาวนะครับผมก็ยังจะมีอีกหลายเซตเนาะที่เป็นแบบ เพลงแนวอื่นมาร้องเพลงคาราบาวนะอย่างลูกทุ่งก็มียุ้ยยืนยงยุ้ยกลองยาวอะไรเงี้ยครับผมอย่างเพลงที่แบบ ฟังสบายๆก็มีโคโค่แจ๊สหรือเดอะซิสที่ร้องเพลงคาราบาวอีกหลายศิลปินที่ต้องตามเก็บกันอย่างเยอะไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็มีนักร้องลูกทุ่งอีกท่านหนึ่งที่เป็นตำนานเหมือนกันระดับ legend เลยก็คือคุณ พี่เป้านะครับต้องเรียกว่าพี่เป้าเนาะเพราะเป็นภาพจำติดปากพี่เป้าสายันสัญญาก็เคยร้องเพลงบาปบริสุทธิ์ไว้ใน อัลบั้มมนต์เพลงนะครับผมมนต์เพลง25ปีมนต์เพลงคาราบาว แต่ว่ารู้สึกว่าเพลงบาปบริสุทธิ์เนี่ย RL แกจะ เคยร้องไว้ก่อนแล้วใช่ไหมไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่ RL เป็น ใครเป็นพ่อไวพจน์นะครับนี่ร้องบาปบริสุทธิ์ไว้ก็ลองฟังดูนะครับผมเวอร์ชันพี่เป้าเนี่ยผมก็ชอบมากเพราะว่าเสียงพี่เป้าก็คือสุดยอดเหมือนกัน เวอร์ชันของพ่อไวพจน์เนี่ยผมก็ชอบเหมือนกันนะแต่ของพ่อไวพจน์เนี่ยผมชอบเพลงแรกเลยก็คือเพลง Welcome to Thailand เพราะว่าแบบ มันสนุกมากนะครับดนตรีอะไรก็ทำดีเนี่ย Welcome to Thailander Lady and Gentlemen อะไรเงี้ยสุดยอดเลยนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับผมหลักๆก็อยากจะแสดงความเสียใจจากกับ ผู้ที่จากไปนะครับผมก็คือคอลเลกชันนี้ก็คือจากไปหมดแล้วนะครับเหลือแต่เสียงเพลงให้เราได้ ไปฟังกันแล้วก็จะลงใจให้เรานะครับผม วันนี้ก็ผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผมก็ ฝากไว้ด้วยครับกับคอลเลกชันมันยกนิ้วนะครับแล้วก็เทปชุดมันยก3นิ้วนะครับก็ลองไปหาฟังดูนะครับผมสำหรับผมวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ